คุณพัฒนามีเรื่องของอาการฤทธิ์สีดวงเป็นเพราะสาเหตุอะไรทราบไหมครับตอนนั้นมีบุตรใช่ไหมคะแล้วก็คลอดบุตรแล้วก็ฤทธิ์สีดวงออกเยอะอะไรเงี้ยครับออกเยอะมากไปหาหมอก็คือแบบเขาไม่รับหนาคลินิกนะคะอ่าก็คือรักษาตัวมาเองด้วยเรื่อยๆเรื่อยๆไม่หายจักทีแต่แต่เป็นอตลอดนะคะเป็นเพราะคลอดบุตรไม่มันเป็นอยู่แล้วก่อนอ๋อเป็นก่อนแล้วทีนี้พอยิ่งคลอดลูกพอเบ่งเยอะใช่ไหมมันก็ออกเยอะพอออกเยอะ ออกเยอะที่นี้ก็เลยไปหาหมอคลินิก,กคือเขาไม่รับเขาบอกเป็นเยอะอ <ừ m, S 2> แต่ก็คือไม่ยอมไปหาโรงพายาบาลใหญ่ๆนะพอดีไม่มีเวลาค่ะไม่มีเวลาเสร็จใช่ไหมก็เป็นมาตลอดก็คือพยายามกินข้าวน้อยหน่อยพยายามกินข้าวน้อยคือจะได้ขับถ่ายน้อยออทั้งที่ตัวเองต้องให้นมลูกนะเพราะมันทรมานถูกไหมฮะเวลาคนเป็นลิซิดวงเนี่ยเวลาถ่ายก็คือถ่ายจะเจ็บค่ะ เจบ็บคือพยายามต้องการให้ออกน้อยที่สุดประมาณนั้นแต่นี้ก็คือเลือดนี้จริงๆนี่อันนี้เล่าความจริงนะคะอ่ามันได้<ล>ฮะเลือดเลือดจะออกจากก้นนี่เราเยอะมากก็ <c oughs> คือ <c oughs> เวลาถ่ายเนี่ยเวลาเป็นลิสีดวงนี่มันจะมีมูกเลือดออกมาด้วยค,ครับทั้งเลือดทั้งอันนั้นผสมกันออกมาเลยหางเยอะอย่างเงี้ยค่ะทตนี้ก็คือพยายามทานข้าวน้อยก็คือจะได้ขับถ่ายน้อยใช่ไหมคะรักษาตัวเองมาได้เรื่อยๆไปหาตามคลินิกส่วนมากจะไปหาคลินิกค่ะ อันนี้ก็เจอพอดีพี่พรชนกคศทำตรงนี้ใช่ไหมคะเขาบอกทำไมไม่กินตัวนี้ล่ะเดี๋ยวดีขึ้นนะเดี๋ยวค่อยหายนะอะไรประมาณนั้นก็คือมันจะเป็นมาเรื่อยๆนะคะหลายๆปีเนี่ยเป็นมาเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็เลยก็ลองบิมลองบิมนะคะบิมสีเขียวเนี่คะ่ะก็คือค่อยๆดีขึ้นการที่เลือดออกเยอะก็น้อยๆลงน้อยๆล,ลงอะไรนี่คะ่ะเดี๋ยวผมถามพฤติกรรมก่อนหน้าที่จะเป็นธิ์สีดวงเนี่ยค,คือเป็นคนถ่ายประจําถ่ายประจําแต่ว่ามันก็เป็นคะ่ะมันเป็นของมันเองเนี่ยคะ่ะ ไม่ถึงถ่ายเป็นประจําทุกวันใช่ค่ะแล้วแล้วอุจจระเป็นยังไงไม่ใช่ท้องเสียนะไม่ใช่ท้องเสียธรรมดาธรรมดาไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่สามวันถ่ายที่อาทิตย์หนึ่งถ่ายทีเข้าห้องน้ําทุกวันแต่แต่ก็เป็นค่ะเอนจะมีสาเหตุไหมครับอาจารย์เพราะว่าพฤติกรรมก็ปกติดี กติโอกาสที่จะเป็นได้นะคะเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีกากอาหารอะไรที่ไปขอให้เกิดอาการระคายเคืองอะไรขึ้นมามันก็จะมันก็จะเกิดได้เหมือนกันและที่บอกว่าสาเหตุที่เป็นหนักขึ้นจากการคลอดบุตรคือของของของน้องนี่เป็นภายนอกเนาะที่บอกว่ามันออกมาเยอะเป็นภายนอกค่ะเป็นภายนอกซึ่งอันเนี้ยเวลาเราเบ่งเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเลือดมันจะไหลไปที่บริเวณ ที่เป็นฮีโมรอยเนี่ยเยอะขึ้นแล้วมันก็จะทำให้ตุ่มเนี่ยใหญ่ขึ้นขยายขึ้นถ้อนั่งอย่างนี้ไม่ได้นั่งอย่างนี้ไม่ได้ต้องค่ะก้นนั่งข้างค่ะโดยปกติเขาจะมีเขาจะมีวงแหวนวงแหวนให้นั่งเหมือนโดนัทเนี่ยนะคะอันใหญ่ๆอ๋อถ้าคนเป็นหนักๆเนี่ยต้องนั่งยังไงเลยต้องนั่งยังไงนั่งอันนั้นฮะะนั่งหมอนแบบนั้นพยายามเอาตูดลงข้างเดียวค่ะใครชวนนั่งก็ไม่นั่งนะนะฮะนั่งไม่ได้มันทรมานค่ะโอ มันทรมานแล้วก็เวลาเข้าห้องน้านี่ก็คือแบบเดินจะแบบไม่ไม่เป็นคนเดินธรรมดาค่ะคือมันเจ็บก้นมากอย่างเงี้ยค่ะเจ็บก้นมากใครไม่เป็นไม่รู้ค่ะว่าทรมานแค่ไหนอก็ออไม่อยากเป็นเหมือนกันฮะผมว่าใครก็ไม่อยากเป็นเหมือนกันแต่ว่าขอให้ฟังเป็นประสบการณ์กันเอาไว้คือพฤติกรรมที่ไม่ไม่ขับถ่ายเป็นประจำก็สามารถที่จะเป็นโรคลิสีดดวงทวารได้เหมือนกันถูกไหมฮะ บ่อยๆ <uk t> <studio> ท teacher, ้องเสียเป็นประจำก็เป็นได้อ๋อเหรอฮะอ๋อก็คือพี่พรชโนเขาแนะนำให้กินอย่างนี้นะเช้าสองเย็นสองนะคะก็เลยเออเอามาลองกินว่าเออจะดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอามาลองกินนะคะก็ยังไม่เชื่อเขาหรอกแรกๆอ่ะค่ะอ่าฮะก็เลยมาลองกินเช้าสองเย็นสองเออก็รู้สึกว่าเออดีขึ้นนะการขับถ่ายดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ กินเยอะก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะก็คือไม่ค่อยปวดเดี๋ยวมันดีไม่ค่อยมันมันดีขึ้นยังไงครับเพราะว่าก่อนหน้าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมาทานบิมคุณคุณพัฒนาก็พยายามที่จะหาหาตรวน้อยใช่ค่ะเพื่อจะให้ถ่ายน้อยใช่ค่ะแล้วแล้วมันได้ผลไหมฮะก็คือไม่ได้ผลเวลาถ่ายนิดเดียวก็เจ็บเหมือนกันค่ะเจ็บมากอ๋อเจ็บมากอ่ะแล้วพอมาบิมเข้าไปค่ะก็รู้สึกดีขึ้นก็คือเลือดนี่เคยไหลเยอะๆใช่ไหมคะก็คือ ค่อยๆน้อยลงอะไรทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะปกติทุกอย่างค่ะแต่เข้าห้องน้ำก็ปกติเหมือนเดิม uh huh. ค่ะไม่เป็นไรคือถ่ายก็เลือดก็ลดน้อยลงที่เลือดมันออกมาลดน้อยลงเพราะอะไรฮะจย์ก้อนมันอาจจะยุบไปอันหนึง่งคือว่าถ้าก้อนมันขยายเนี่ยก็คือมันขยายจากหลอดเลือดดำไงฮะเพราะฉะนั้นพอเราเบ่ง ถ่ายออกมาเนี่ยมันไปกระทบตรงนั้นแล้วมันทําให้ผนังหลอดเลือดดาแตกม,ม,มันก็ถ่ายเป็นเลือดออกมาทีนี้ถ้าก้อนมันยุบไปยุบไปคือหลอดเลือดมันกลับเข้าสู่ภาวะปกติอะไรอย่างี้มันก็เป็นผนังนะะเรียบๆค่ะทุกวันนี้ปกติทุกอย่างแล้วค่ะตั้งแต่ทานบิมมาเนะะี่ยค่ะถายไปด้วยไหมคะก็ยุบค่ะแฟบแฟบลงค่ะแบบไม,ไม่ไม่ปวดก่อนปวดขนาดดิฉันเป็นแม่ค้าใช่ไหมคะก็ยืนขายของใช่ไหม ยืนเนี่ยเหมือนอะไรมาถ่วงก้นไว้เลยค่ะถ่วงมันมันมันปวดแล้วมันหนักโอ้แสดงว่ารุนแรงมากค่ะทรมานมากค่ะเนี่ยคือ<ต>อาจารย์ครับอย่างกรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นมากๆวิธีการรักษาของแพทย์เขาจะทำยังไงฮะต้องผ่าตรงผ่าตัดหรือว่าอะไรยังไงไหมฮะปกติเขาจะมียาสําหรับรักษาฤิีดวงเนี่ยนะคะครับคือจะเป็นยาที่ไปทําให้หลอดเลือดเนี่ยหดตัวอืถ้าหลอดเลือดหดตัวมันก็จะอะ ก้อนมันก็จะยุบลงบนะฮะ,ะผนังหลอดเลือดมันก็จะไม่บางเพราะมันไม่โปง่งใช่ไหมฮะนั้นถ้าเจออะไรมันก็จะไม่แตกนั้นเลือดมันก็ลดลงได้นอกจากให้ยาประเภทนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เน็บทางทวารหนักเพื่อป้องกันการติดเชื้อการอักเสบอะไรต่างๆรวมทั้งลดอาการปวดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยาก็จะมีสองอย่างค่ะแต่คุณหมอเขาก็ให้ยาเน็บมาแต่ดิฉันก็ไม่เคยเน็บนะคะ คือมันเจ็บนะคะไม่อยากจะไม่อยากแต่แต่แต,ต้องเขาเลยอะไรประมาณนั้นน่ะครับแล้วเจ็บมากมันปวดอะค่ะปวดมากค่ะแต่พอทานบิมกับดีขึ้นดีขึ้นค่ะทุกวันนี้ก็ทานแต่ก่อนมันจะมีสองครั้งไงก็คือหมายถึงแรกๆดิสิดวงหายใช่ไหมคะครับแล้วมาปวดข้อเข่าข้างขวาข้างเดียวค่ะเพราะเป็นแม่ค้าขายของใช่ไหมคะมยืนาน, <ๆ S 2> นานเดี๋ยวนี้ปวดข้างเดียวค่ะแต่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต่อค่ะจะมีสองจังหวะค่ะอาวแล้วอะไรยังไงฮะจังหวะสองมันยังไงฮะบนวดหัวเข่าค่ะทานทานบิมสีชมพูเตี่ยวเนี้ยทานสีชมพูปวดหัวเข่าอ๋อหมายถึงว่าตอนแรกที่ทานเนี่ยลิีดวงหายไปค่ะทานบิมสีเขียวอ่าสีเขียวก่อนแต่แล้วเจ็บหัวเข่าค่ะเพราะขายของตั้งแต่สิบเอ็ดเริ่มขายตั้งแต่อ้าวเริ่มเปิดร้านสิบโมงใช่ไหมคะถึงสี่ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยค่ะเวลายืน ตลอดโอ้12ชั่วโมงค่ะอ่าค่ะนั่งก็บ้างก็นั่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะครับเขาขายดีสิฮะก็โอเคขายดีค่ะโอ้คุณขายได้สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอ้วนเข้าไปร้านหนูอยู่เออขายอะไรฮะขายเล่าน้ำตกส้มตำค่ะอ๋อล้บน้ำตกส้มตำนะฮะเออขายดีเสร็จแล้วเจ็บเข่าค่ะเจ็บเข่าเพราะยืนไม่ใช่เพราะบิมไม่ไม่ใช่ค่ะอืม เพราะยืนนานแล้วก็ไปหาหมอที่คลินิกอะค่ะเขาบอกว่าข้อเข่ามันเสื่อมอะไรเงี้ยค่ะแต่หนูปวดข้างเดียวนะคะไม่ไม่ใช่สองข้างหนูปวดข้างนี้ข้างเดียวใช่ไหมฮะคือข้อเข่าเสื่อมไม่จําเป็นต้องเป็นสองข้างอาจจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งเพราะว่าเวลาเรายืนเนี่ยบางทีเราลงน้ําหนักข้างเดียวไงคะใช่ไหมคะยืนคือท่าต่ำมันอาจจะแบบว่าเอียงข้างเดียวฮะไม่ไม่ใช่อ่ะส่วนมากหนูเอียงข้างนี้ด้วยซ้าแต่มันปวดข้างนี้อ๋อ เอออ๋อแต่คุณหมอก็บอกข้อเข่าเสื่อมค่ะไปหาที่คลินิกค่ะอ่าฮะเสร็จแล้วไม่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลเพราะไม่มีเวลาอ่าฮะค่ะอ่าฮะก็เอายาโรงพยาบาลมากินพอพอพยาหมดมันก็ปวดมาอีกแต่ก็นี่รู้เลยก็รู้เลยหยุดยาของคลินิกใช่ไหมคะหยุดหยุดไปนานนั่นแหละจะปวดมากปวดแบบ แบบขนาดเดินก้าวเนี่ยแค่ก้าวไปส่งของลูกค้าเนี่ยยังจะเดินไม่ไหวขาข้างนี้จะก้าวออกไม่ไหวค่ะก็ให้ลูกค้ามาเอาเองสิฮะไม่เอาเองไม่ได้เ <c oughs> พราะโต๊ะมันต้องส่งของค่ะอ๋อเล่นฮะ, <c oughs> ะเสร็จแล้วยังไงครับอ่าคราวนี้ปวดมากแล้วทนไม่ไหวก็เลยบอกเออพีเอ่เรียกเรียกชื่อเล่นนะคะเรียกพี่อํามทาไมปวดขามากเลยทํายังไงอะอะไรประมาณนั้นอะทํากินยาตัวไหนคือกินกัสซีเนียตัวไหน บีมตัวไหนให้บีมตัวไหนดีตัวไหนดีจะกินดีก็เลยเห็นกันสิเนี่ยไอบีมสีเขียวดีใช่ไหมคะก็เลยถามหาอีกตัวหนึ่งว่าเออดีไม้อะไรเงี้ยบอกพี่ยามบอกว่า ตัวสีชมพูไงดีข้อเข่าดีนะเขาบอกหนูก็เลยเอามากินหนูลองเอามากินนะคะลองมากินดูว่าพอเห็นบิมสีเขียวโอเคก็เลยเออบิมสีนี้ถ้าจะโอเคนะคิดในใจนะคะก็เลยเอามาทานพอมาทานเสร็จประมาณ1 5บหถึงยีบวันนะคะรู้สึกดีขึ้นหนูลืมเล่าว่าหข้อเข่าหนูนี่จะดังก็แก๊ก็แก,ก้แกค่ะเวลาเคลื่อนตัวมาเนี่ยจะดังก็แก๊กก็แก้ข้างเดียวอัตโนมัตินะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ดังอ่าเดี๋ยวนี้ไม่ดังแต่ข้างนี้ไม่เป็นไรแต่เวลาเดินขึ้นบันไดนะคะ ต้องเอาข้างนี้ขึ้นก่อนแล้วข้างนี้ต้องตามข้างตามต่อแล้วขั้นเดียวกันนะคะขั้นที่สองก็ก้าวข้างนี้แล้วก็พักอีกข้างเหมือนกันต้องขั้นเดียวกันนะคะจะก้าวข้ามข,ขั้นไม่ได้เพราะขาข้างน,นี้มันปวดเยอะพอะบีมสีชมพูไปค่ะก็ดีขึ้นสิบห้าถึงยี่สิบวันนะคะเช้าสองเย็นสองใช่ไหมคะสีชมพูบีมสีชมพูก oh, ็เลยโอเคดีขึ้นว่าเออรู้สึกหายปวดแล้วก็หายดังก็แก๊กก็แก๊กค่ะ หายดังก็แก๊กก็แก๊กก็เลยเออรู้สึกดีขึ้นนะพี่อามก็โทรบ,บอกเขาว่าเออรู้สึกดีขึ้นนะพี่ว่าเออขาหายแล้วนะอะไรประมาณนั้นครับอย่างนี้คือกรณีที่เป็นข้อเขาเสื่อมใช่ครับถ้าอาการของคุณพัฒนาดีขึ้นก็ปรับไปทานสีเขียวได้ครับคือให้แน่ใจซะก่อนนะฮะว่ามันดีขึ้นจริงๆะนะครับก็ลดลดปริมาณลดกินเหลือ เ้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูลก็ได้ครับแล้วถ้ามันดีจริงๆแล้วอยากจะให้มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงอยู่ไปถึงร้อยปีอย่างสวยๆอย่างนี้เนี่ยนะก็ไปไปกินสีเขียวตอนเช้านะครับแล้วก็กินสีชมพูตอนก่อนนอนเพื่อให้ที่ผมบอกให้กินสีชมพูก่อนนอนเพื่อให้โลกเป็นสีชมพูนั่นแหละฮะหนูเดิมเล่าอาการนี้ด้วยบอกเออเวลาหนูอาบน้าอย่างเงี้ยหาขนาดแค่ ยกขาขึ้นมาถูสบู่เนี่ยดังก็แก๊กใช่ไหมคะแล้วปวดใช่ไหมคะคปวดมากแล้วเวลาใส่กางเกงเหมือนกันก็ต้องยกค่อยๆย,ยกข้างนี้ขึ้นใส่เข้าไปในกางเกงใช่ไหมคะแต่ข้างนี้ไม่เป็นไรอตัตโนมัติทําได้ทุกอย่างแต่นี้มันจะปวดคะ่ะแต่ตอ,ตอนนี้ดีขึ้นละตัวน,นี้ดีขึ้นคะ่ะก่อนไปงานศพเขาให้นั่งยองๆใช่ไหมคะโทษนะคะไปบ้านนอกอะคะ่ะโอ้ให้นั่งกราบแล้วโอโหทรมานมากคะ่ะสุดๆเลยคือนั่งแทบไม่ได้ล่ะบังคับแทบอยากจะขึ้นไปอยู่บนศพเลยไม่ใช่ มันปวดมากค่ะเข้าใจฮะคือผมจะบอกว่าอาการของคุณพัฒนาเนี่ยผมเจอมาเหมือนกันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนสูงอายุแต่ว่าผมเล่นกีฬาผมเล่นฟุตบอลเหมือนกันแต่ฟุตบอลเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็สีชมพูแต่ของผมเนี่ยสามเม็ดเลยอืเพราะวันรุ่กขึ้นผมจะต้องทํางานต่อก็จะไม่เจ็บไม่ปวดเลยเลยครับแต่ก็คือวันไหนที่ลองไม่ทานดู วันลุ่งขึ้นเนี่ยมีละปุ๊บกิ๊บก๊อปแก๊บมาหมดเลยฮนะสาวๆทั้งหลายเนี่ยครับแล้วดังก็แก๊กใช่ไหมคะดังก็แก๊กก็แก๊กเหมือนจักรยานนะคะขันน็อตไม่แน่นนะคะคือมันจะดังของมันเองคะ่ะก็แก๊กก็แก,ก๊แก,กเวลาบางทีม,ม,มันจะโทษนะคะยืดขาวอย่างเงี้ยเขาต้องค่อยๆย,ยืดแล้วค่อยๆหดคะ่ะแบบนี้ไหมฮะมันตึงค่ะตึงางนี้มากกระดูกชีกันอยู่อ่าแล้วก็ดังพอเข้าที่ปุ๊บดังกักเงี้ยค่ะเข้าที่ มันจะแปลกแปลกแต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่ดังแล้วครับก็มันมีอะไรสร้างขึ้นมาระหว่างกระดูกสองข้อที่มันขัดกันอยู่ให้กระดูกสองข้อให้กันนั่นคือกระดูกอ่อนกระดูกอ่อนนะครับมีการสร้างขึ้นมาแล้วอวันนี้ให้วิ่งส่งลูกค้าแล้วก็ให้วิ่งอะไรได้หมดร้านอะไรฮะร้านยะโสธรสุดแซบค่ะยะโสธรจุ่มสุดแซบสูตรแซบอยู่ที่ไหนฮะหมู่บ้านสัมปกรหมู่บ้านสัมปกรนะครับใครสนใจก็แวะไปได้นะครับหมู่บ้านเลือดอุบลฮะ อ้าวสัมการะนะบ้านสัมการค่ะครับขอบคุณมากครับ